Peggy 12.
ค่าย Koei Tecmo ได้นำซีรีส์ Bladestorm กลับมาอีกครั้ง พร้อมการเปลี่ยนแปลงอีกหลายอย่าง Bladestorm: The Hundred Years' War and Nightmare เกมแนววางแผนการรบที่คล้ายๆกับโชกุน วางแผนเคลื่อนพล จัดรูปแบบขบวนและจู่โจม เข้าร่วมสมรภูมิอยู่หน่วยใดก็ได้ที่ถนัด พลดาบ พลหอก หรือพลธนู นึกว่าค่ายนี้ทำเป็นแต่เกม Hack and Slash ซะแล้ว มาตะลุมบอนกันใน Bladestorm: The Hundred Years' War and Nightmare วางจัดจำหน่าย 29 มกราคมบน playstation 3 playstation 4 และ Xbox One
ติดตามข่าวสารดีๆแบบนี้ได้อีกที่ Nadz Game Channel อย่าลืมกด Subscribe กันนะครับ